สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะคลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแบ่งขายค่ะเนื้อที่อยู่ที่สองไร่นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะแนวเขตชัดเจนนะคะจะมีเสาคอนกรีตนะคะเป็นพ่นสเปรย์สีแดงๆนะคะปักอยู่ทั้งสี่ด้านของแปลงที่ดินเลยนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะคลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแบ่งขายค่ะเนื้อที่อยู่ที่สองไร่นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะแนวเขตชัดเจนนะคะจะมีเสาคอนกรีตนะคะเป็นพ่นสเปรย์สีแดงๆนะคะปักอยู่ทั้งสี่ด้านของแปลงที่ดินเลยนะคะมีด้านหน้านะคะติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนนดินค่ะถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกค่ะมีความกว้างด้านหน้าที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงหกสิบห้าเมตรเลยนะคะและมีความลึกนะคะจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงที่ดินก็ประมาณห้าสิบเมตรเลยนะคะและที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินที่มีดินดีนะคะเป็นดินร่วนสีดำๆนะคะจะมาทำเป็นบ้านสวนได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับที่จะมาสร้างบ้านสวนนะคะหรือจะมาขุดลอกเป็นโคกหนองนาได้หรือจะมา ขุดสระเพื่อทำเป็นไร่นาสวนผสมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับบริเวณรอบๆข้างของแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเห็นจากภาพมุมสูงค่ะก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะอยู่รายรอบแปลงที่ดินเลยนะคะก็จะมาเพื่อนบ้านก็จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูก พืชผักผลไม้หลายชนิดเลยนะคะผลไม้ก็อย่างเช่นก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะปลูกฝรั่งปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกกล้วยน้ำว้าได้ค่ะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะเนื้อที่สองไร่เต็มค่ะเจ้าของเนี่ยขายราคาไม่แพงเลยนะคะ เนื้อที่ สองไร่ขายเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะและที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางเส้นหลักทางหลวงชนบทเส้นสองหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยห่างจากเราไปเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะเป็น ที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกที่สะดวกค่ะห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักมาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านนะคะหมู่บ้านนะคะก็อยู่ห่างจากเราไปเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านโนนยะคาเลยนะคะโรงเรียนประถมนะคะก็จะเป็นโรงเรียนโนนยะคาบ้านโนนยะคาโนนเจงนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ ก็เพียงแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับถนนเส้นด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็สามารถที่จะไปยังโรงเรียนบ้านโนนยะคาโนนเจงได้ด้วยนะคะห่างจากแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอขามสะแกแสงมาเพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะโรงพยาบาลขามสะแกแสง ตลาดสดเทศบาลขามสะแกแสงและสถานที่ราชการที่สำคัญสำคัญของอำเภอขามสะแกแสงก็อยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณสี่กิโลเมตรเช่นเดียวกันค่ะเส้นทางการเข้าออกก็สะดวกนะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะและอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณสามร้อยกิโลเมตรค่ะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกเมตรค่ะเป็นแปลงที่ดินแปลงสวยที่มีรูปแปลงสวยงามนะคะอยู่ใกล้กับ หมู่บ้านนะคะไฟฟ้าประปาก็อยู่ห่างจากเราไปเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะดินดีด้วยนะคะเป็นลักษณะของดินก็จะเป็นดินดีด้วยนะคะมา ทำเป็นบ้านสวนได้ค่ะขุดลอกเป็นโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสมได้นะคะหรือจะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติในยามเกษียณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะเนื้อที่สองไร่เต็มขายในราคา ยกแปลงในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนยะคานะคะหมู่ที่เจ็ดตำบลขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ไลน์แอดของเราได้นะคะไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า ค่ะหรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ